วันนี้จะมาพูดถึงประวัตินักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งที่เป็นทั้งผู้วางรากฐานสุขานามัย วัคซีน และการฆ่าเชื้อ รวมถึงยังมีการค้นพบเกี่ยวกับด้านแพทยศาสตร์อีกมากมายค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่านักวิทยาศาสตร์ท่านนี้มีชื่อว่าอะไร จะบอกภายใน ค่ะ นักวิทยาศาสตร์ท่านนี้นะคะ มีชื่อว่าหลุยส์ ปาสเตอร์ เกิดเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม ค.ศ. 1822 เกิดที่เมืองโด แคว้นแฟรงก์กงเต ประเทศฝรั่งเศส และเสียชีวิตเมื่อวันที่ 18 กันยายน ค.ศ. 1895 ที่เมืองมาเรลากูแซ ประเทศฝรั่งเศสค่ะ โดยมีสิริอายุ 72 ปี และช่วงเวลาในการทำงานของท่านนะคะ จะเริ่มต้นเมื่อประมาณค.ศ. 1845 จนถึง 1888 ค่ะ โดยสิ่งที่ท่านค้นพบนะคะ จะมีอยู่ 6 ด้านค่ะ คือ 1. การหมัก fermentation 2. ทฤษฎีเชื้อโรค germ theory of disease 3. การพาสเจอไรส์ pasteurization 4. วัคซีน 5. การหักเหเชิงแสงของผลึก molecular chirality 6. การปฏิเสธการเกิดขึ้นเอง disproving spontaneous generation โดยสิ่งที่ท่านค้นพบนะคะ จะมีความเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์อื่นด้วยค่ะ จะมีอยู่ 5 ด้าน คือ 1. ด้านอุตสาหกรรมอาหารและเทคโนโลยีอาหาร 2. ด้านสาธารณสุขและอนามัย 3. ด้านแพทยศาสตร์และสัตวแพทย์ 4. ด้านเกษตรศาสตร์ 5. ด้านฟิสิกส์ เคมี และชีววิทยาค่ะ โดยวิธีการที่ท่านหลุยส์ ปาสเตอร์ค้นหานะคะ คือ 1. การสังเกตและการทดลองเชิงเคมีและฟิสิกส์ 2. การใช้กล้องจุลทรรศน์ศึกษาจุลินทรีย์ 3. การออกแบบการทดลองเพื่อหักล้างทฤษฎีเก่า 4. การเพาะเลี้ยงและทำให้อ่อนฤทธิ์ของเชื้อโรค 5. การประยุกต์ใช้ความรู้กับปัญหาสังคมจริง ต่อมานะคะ คือทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ท่านหลุยส์ ปาสเตอร์มีค่ะ 1. การสังเกต observation 2. การตั้งคำถามและตั้งสมมติฐาน questioning and hypothesizing 3. การวางแผนและการออกแบบการทดลอง planning and experimenting 4. การควบคุมตัวแปร controlling variable 5. การเก็บรวบรวมข้อมูลและการวัดผล collecting data and measuring 6. การตีความข้อมูลและสรุปผล interpreting and concluding 7. การสื่อสารผลการวิจัย communicating results สุดท้ายนี้นะคะ คือความเกี่ยวข้องกับศาสตร์อื่น จะแบ่งเป็น 2 ด้านค่ะ คือด้านเศรษฐกิจ 1. แก้ปัญหาโรคไหมที่ทำลายอุตสาหกรรมไหมฝรั่งเศส 2. ควบคุมโรคแอนแทรกซ์ในสัตว์ฟาร์ม 3. ป้องกันไวน์และเบียร์เสียรสชาติด้วยการพาสเจอร์ไรส์ค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ คือด้านสังคม 1. ท่านหลุยส์ปาสเตอร์เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลฝรั่งเศส เพื่อก่อตั้งสถาบันปาสเตอร์ ที่เป็นศูนย์กลางวิทยาศาสตร์ระดับโลกค่ะ 2. เป็นการทูตวิทยาศาสตร์เพื่อรักษาผู้ป่วยโรคพิษสุนัขบ้าและพัฒนาวัคซีนค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ